หากใครสนใจ ID FIFA 4 แล้วก็ ROV มีทั้ง ID M ล้วน รับดึงนักเตะขายไม่ออก ติดต่อได้ที่แอดมินตู่คลิกได้ที่ลิงก์ใต้คลิป เอาเลยครับท่านผู้เจริญทั้งหลาย ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องเฮียตู่กับการสปอยหนังเช่นเคยสำหรับในคลิปนี้ก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับ เมื่อโลกใบนี้ไม่จำเป็นต้องมีนักฟุตบอลอีกต่อไป ก่อนที่จะเข้าไปดูปุ่มไลค์ปุ่มติดตามของทุกคนมีค่า อย่าลืมกดให้เฮียด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะช่วยสนับสนุนช่องของเฮีย ก็สามารถอุดหนุนรหัสเกม FIFA 4 มีทั้งรหัสเงินล้วน รหัสดองไอเทมเสี่ยงโชค และบริการเติม M เข้ารหัส ได้ที่เพจเฮียตู่ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย เปิดเรื่องมาก็เป็นการโชว์โหดของนักบอลแต่ละคน มาที่คนแรกนะฮะเป็นเนย์มาร์จูเนียร์พี่แกนะครับเลี้ยงหลบผ่านเลเซอร์นับพันแบบว่าโดนทีนี่มีเดี้ยง แต่พี่แกนี่ทำได้แบบโคตรชิลจัด ต่อมานะครับเป็นเวย์น rooney โชว์จักรยานอากาศผ่านก้อนเมฆซะด้วย สมกับฉายาหมูบิน ถัดไปนะครับเป็น CR7 ได้ฟาวล์เป็นจังหวะฟรีคิก พี่แกก็โชว์เหนือนะฮะ ระยะนี้มันเด็กเกินไป ก็เลยยิงจากนอกสนามแทนนะฮะ แถมมีปิดตาซะด้วย แล้วก็ซัดเข้าไป ไม่เหลือซาก มีแถมยิ้มกระชากใจไปหนึ่งทีด้วย และแค่นี้มันยังไม่พอ พี่โรเลยจัดฟรีคิกอีกลูก ซัดเข้าขวาบอลหมุนติ้วไปทางซ้าย แล้วบอลหักมุมมาทางขวาอีกรอบเข้าประตูไปทำเอาคนดูหัวจะปวดกับลูกยิงนี้ ตัดภาพในเวลาต่อมา ก็มี CEO บริษัทหนึ่งนะครับ ได้คิดค้นนวัตกรรมใหม่ขึ้นมา ที่จะเปลี่ยนโลกกีฬาฟุตบอลไปตลอดกาลเพราะด้วยเหตุที่ว่านักบอลมีโอกาสมากถึง 76%ที่จะบกพร่องและก็พลาดเป้าหมาย ยังมีโอกาสอีก 50%ที่จะสะเพร่าและล้มไม่เป็นท่า และนี่ก็คือวิธีการมาสนามซ้อม ด้วยรถพร้อมอ่างจากุชี่ <laughs> ทำไปได้ยังไงเนี่ย แม้แต่นักบอลที่เก่งที่สุดในโลกเนี่ยก็ยังมีความผิดพลาดอยู่ ก็เพราะว่าเขาเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาทั่วไปกินขี้ปี้นอน ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็กำลังจะพาโลกมุ่งสู่อนาคต ด้วยทีมร่างโคลนหน้าเจื่อน ที่สามารถตัดสินใจได้เองอย่างแม่นยำเรียกได้ว่าก๊อปมาทั้งดุ้นเหล่านักบอลเองก็ไม่ยอมให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเด็ดขาด ก็เลยเข้าไปบวกกับร่างโคลนซะเลย แต่แล้วนะฮะเหล่านักบอลก็พลาดท่าจนได้ เพราะหุ่นแม่งจับการเคลื่อนไหว แล้วก็อ่านการตัดสินใจของนักบอลได้ทุกจังหวะ จนทำอะไรพวกมันไม่ได้ เลยทำเอานักบอลเนี่ยถอดใจกันหมด เพราะว่าแข่งยังไงก็ไม่มีทางชนะพวกมัน จากนั้นภาพก็ตัดมาที่ชายคนหนึ่งที่อยู่ข้างสนาม นั่นก็คือโรนัลโด R9 ที่คอยติดตามอยู่ก็ถึงกับเศร้าใจ ที่ร่างโคลนเนี่ยเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด และระหว่างเดินอยู่เขาก็มาพบกับเด็กคนหนึ่งที่ยังคงเล่นฟุตบอลอย่างมุ่งมั่น มันก็ทำให้เขาเนี่ยยังพอมีความหวังอยู่ แล้วก็เดินผ่านมาเจอทีวีที่ร้านค้า ก็พบว่าแม้แต่กีฬาบาสเกตบอลเลบรอนเจมส์ก็ยังเอาร่างโคลนไว้ไม่อยู่ แล้วก็เป็นการสัมภาษณ์ CEO เจ้าของทีมหุ่นร่างโคลนนะฮะ ก็ได้พูดจาไม่ให้เกียรตินักกีฬาเลย พอได้ยินมันก็เลยทำให้ R9 เนี่ยถึงกับของขึ้น จะต้องหาทางเอาคืนให้ได้ ก็เลยคิดจะรวมทีมขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่ง จึงกลายเป็นภารกิจออกเดินทางตามตัวเกิดขึ้นนะฮะ มาที่คนแรกเป็นพระเจ้าสลาตัน ก็ผันตัวมาขายหนังสือตัวเองอยู่หน้าสนามบอล พี่โดก็ยืนเป็นหุ่นโชว์ในร้านขายอุปกรณ์ อินเนสตาเนี่ยก็ทำฟาวล์อยู่บ้านนอก เนย์มาร์กลายเป็นช่างตัดผม แถมมีดาวิดโดยเป็นผู้ช่วยอีก rooney ครับก็แบกปลาอยู่ท่าเรือ ทุกคนจึงได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง ในวิหารนักกีฬา เพื่อประกาศจุดยืนในการกอบกู้วงการฟุตบอล ที่กำลังจะตายลง ซึ่งพวกนักบอลเองแน่นอนว่าพวกเขาก็หายชัยชนะ แต่จะหาวิธีสู้ยังไงให้ชนะพวกนั้น อานายก็เลยกล่าวว่าไม่มีทางที่พวกมันจะชนะตลอดไป ซึ่งพวกนายเนี่ยก็ทำเรื่องนี้ให้เป็นไปได้ ถ้าพวกนายทิ้งความกลัวนั้นไปซะ เพราะนักกีฬาเนี่ยมีจิตใจเล่นบอลให้เป็นเกม ส่วนพวกมันเนี่ยไม่มีจิตใจ ดังนั้นจึงต้องยอมเสี่ยงเพื่อชัยชนะ แม้ว่าจะมีโอกาสพลาด แต่มันก็ไม่มีอันตรายใด ยิ่งใหญ่ไปกว่าเล่นโดยไม่กล้าเสี่ยง อาณาจึงประกาศศักดาให้จัดการแข่งขันขึ้น เพื่อกู้ศักดิ์ศรีของนักกีฬา โดยเดิมพันว่าถ้าทีมแพ้ร่างโคลนอีกเนี่ย พวกเขาจะเลิกเล่นฟุตบอลไปตลอดกาล มันก็กลายเป็นแมตช์ที่ทุกคนบนโลกเนี่ยต่างจับตามอง ปิดบ้านปิดช่องเพื่อมาดู แต่ผู้ชมก็ยังคงตั้งคำถามว่าคนธรรมดาจะชนะทีมร่างโคลนที่สมบูรณ์แบบขนาดนี้ได้ยังไงกัน ซึ่งกติกาในเกมนี้ก็คือใครยิงก่อนทีมนั้นชนะ เริ่มเขี่ยบอลมา มีการหลอกส่งบอลให้ด้วย จนหุ่นมันงง แล้วก็ขึ้นเกมบุกมาริเบรีเปิดให้สลาตันจักรยานอากาศไป บอลพุ่งเข้าสามเหลี่ยม แต่หุ่นยังคงทำได้ดีกว่า หุ่นก็เลยจัดการสวนกลับจนทะลุแผงหลังมา แต่อย่างดีที่ทีมฮาร์วาร์ด super save ไว้ได้ ทีมหุ่นยังคงกดดันอย่างต่อเนื่อง จนแนวรับนี่เอาไม่อยู่ บอลกำลังจะเข้าประตูไป ดาวิดลุยก็นึกถึงคำพูดขึ้นมา ว่าไม่มีอันตรายใดยิ่งใหญ่ไปกว่าเล่นโดยไม่กล้าเสี่ยง ดาวิดลุยเลยทุ่มสุดตัว จนเคลียร์บอลไว้ได้ กลายเป็นจังหวะโต้กลับ CEO นะฮะเห็นท่าเอาไม่อยู่ จึงใช้คำสั่งฉุกเฉิน กองทัพหุ่นโคลนจึงออกบุกถล่มริเบอรี่กับ rooney ทำชิ่งเปิดเกมรุก จนผ่านมาได้ บอลมาถึง Neymar พี่แกก็สับจนละเอียด แล้วก็หลบแบบดิจิตอลจ่ายให้กับสลาตันวอลเล่หลอกไปที จากนั้นส่งกลับไปที่พี่โด พี่โดบอกมันง่ายไปวัยรุ่นโกโกวา แล้วจัดการลากหลบกองทัพหุ่นจนมันเหวอ แล้วก็ตอกส้นเข้าไปอย่างนิ่ม มันก็เลยทำให้ทีมนักกีฬาเนี่ยชนะไปในที่สุด อานายถึงกับสะใจจัด แล้วก็พูดกลับไปว่ากลับไปโคลนร่างมาใหม่นะ แบบว่าโคตรจะท้าทาย ก็จบแล้วนะครับสำหรับหนังสั้นเรื่อง The Last Game หากใครชอบสปอยหนังฟุตบอลก็ฝากกดติดตามไว้ด้วย ไว้เจอกันในคลิปหน้านะทุกคน ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ